เรื่องของผู้กองแคทฟันธงได้เลยว่าน้องมีป๋าดันป๋าดันหรือลมใต้ปีกสาวงามคนนี้แหละทำให้เธอบินสูงผิดปกติ แล้วก็ได้เหยียบย่ำระบบราชการและระบบคุณธรรมของประเทศไทยให้มันล่มสลาย ไม่นานมานี้เอง ได้พบกับผู้มากบารมีคบกันไม่นานจู่ๆน้องแคทก็มีบ้านราคา ห้าสิบ ล้านบาท ในเวลานั้นผู้มากบารมีได้ส่งพี่เลี้ยงมาดูแลน้องแคทคืออดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมทสี่แพทองธารก็รู้ว่าน้องแคทนี้เป็นที่โปรดปรานนั่นอาจจะเป็นคำตอบทำให้ทุกคนเข้าใจได้ว่าทำไมน้องแคทถึงสามารถย้ายจากตำรวจมาอยู่มหาดไทยได้อย่างง่ายดายสสอิ่มเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยซึ่งภูมิธรรมก็เป็นลูกน้องคนสนิทของผู้มากบารมีเช่นกันเพลินตอนนี้มีเรื่องราวท่านมทหนึ่งภูมิธรรมเวชยชัยสสอิ่มก็ไม่ได้ดูแลกระทรวงมหาดไทยแล้วมีหนำซ้ำผู้มากบารมีก็ยังถูกจำกัดอิสรภาพบางอย่างอำนาจทางการเมืองก็ไม่มีอีกต่อไปก็เลยเป็นผลทำให้อธิบดีและกรมการปกครองมีความกล้าหาญที่จะปฏิเสธคำขอของท่านวันนอร์ทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าอำนาจทางการเมืองของผู้มากบารมีนั้นมันหมดไปแล้วจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งดิ้นรนเพื่อเดินหน้าในระยะเวลาไม่ถึงสิบปีเป็นความอัศจรรย์พันลึกที่หาไม่ได้แล้วที่ต้องให้เกียรติเธอคือทุกอย่างที่เธอทำนั้นเธอไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเลยยืนได้ในวันนี้ด้วยเสน่ห์ของตัวเธอเองเท่านั้นส่วนเส้นทางการเดินของเธอนั้นเธอจะต้องแลกด้วยอะไรผมไม่ทราบ